แล้วเบ็ดมาส่งอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับพี่น้องโอ้โห
ลงที่จะเลิกได้ไม่ได้นี่
ดึกแล้วครับดึกแล้วครับมองอะไรไม่เห็นแล้ว
สายพานยนต์ด้วย
โอ้แต่ซ่อมเทรลเลอร์ครับเมื่อกี้ เพราะว่า เทรลเลอร์สายเบรกแตกครับพ่อไปหา เต็มเมืองบุรีรัมย์ครับ ยังไม่เพิ่งได้เพราะว่าได้ก็ได้ไม่ดีครับต้องตัดหัวเชื่อมเอา ให้แต่ขับ
ได้ได้เพราะสายพาน
ได้ก่อน โอ้สายพานหย่อน โอ้สายพานร้องเลยไหม ลุยกันจนดึกเลยครับพี่น้องวันนี้ โอ้โห เรียบร้อยเลยหนวด โอ้เจ๊เขียว <laughs> พร้อมแน่นอนเจ๊เขียวงานนี้
ไอ้จิ๊กควาย โอ้เสียบตา
เบรกติดแล้วบ่เนี่ย
เบรกติดแล้ว
ติดแล้ว
ซ้ายน้ำมันมันซึม
ซ้ายเนี่ยเรียบร้อยเชื่อม
ไปเชื่อมเอา
เฮ้ยมันเนียนเรียนน้ำมากเลย
อ๋อ เออวันนี้วันอาทิตย์เนาะ อันนี้ไปลงบ้านในหน้าก่อนครับ
บ้าน ไปลงในบ้านในหน้าครับ
แต่พรุ่งนี้ถอดถอดเอาอันนี้ไปซ่อมก่อนเนาะ
ครับ
เฮ้ยไปทดก่อนเนาะ
ก็พรุ่งนี้ก็ให้ลูกวิ่งไปซื้อติ๊กสั่งเลยผมก็ไปนู่น
อ๋อเราจะถอดคืนนี้เลยบ่
ก็คืนนี้เลยเสร็จเพราะตัวใหญ่จะเอาไปตอนเช้าก็ไปกับมานี่ผมก็ไปนู่นเลย
อืม ครับ ครับ
มันจะได้ไม่มีปัญหา
อ่ะโอเคครับพี่น้อง
ไปไป ไปนู่นไปยังก็ยังไม่ไปกัน
เดี๋ยวไปลงบ้านในหน้าครับผม แล้วก็สายันจะถอดเรา อ่ามูเล่ปั๊ม
พอไปรถเลื่อนมาทีนี้เนี่ยมันเจ็บเลย
อืมเราขับปั๊ม ดูไปก็น่าจะ เอ่อทดมูเล่ทดมูเล่ปั๊มปั๊มให้เร็วหน่อยแล้วก็ทด รอบ รอบคอให้ช้าลงใช่ไหมครับพ่อ
ครับครับ
อืม ทีนี้ก็เร่งเครื่องช่วยนิดหน่อย จวดเลยครับ
นี่ไม่ได้เครื่องเลยมัน
อ่า
เอาแล้วก็
โอ้หอยตะลุม ถึงบ้านไหนหน้าแล้วครับ
อ่าจอดเลย
ทำไมเฟิร์นพามาแล้วทำไมมัน ติดแค่ข้างเดียวเนาะ
ฮะ
ไอ้ติดสองข้างแล้วไปเปิดไฟเลี้ยวฝั่งนู้นด้วยมันก็เลยติด
ไปจะเลิกเรามันตาบอดข้าง
ตาบอดเลย
เออ มันตาบอดข้างนึง
ยังยังยัง เวลารถลงแล้วปึ๊บมันยกบันไดกันได้ลูกมันเลี้ยวไม่ได้มันเลี้ยวไม่ได้
จ้ะ
ไม่มีแบตรู้แบตไปไหนวะ
แบตให้ไปแล้วไม่รู้อยู่ไหน
เอา
อ้าว เออก็แบตสีส้มเขาให้ไปแล้ว โอ้ไปนึงไปนึงไปไป
<laughs> ไม่มีไฟครับ โอ้บ้านในนาก็มีซุ่งเลย
พี่ดูเสียงไปด้วย
อะ
ดูให้มันด้วย
มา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 
ไปเลยไปเลย
โอ้โห
ไปเลยไปเลยไปเลย ลงไปลงไป ได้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 
ยกบันได เลยเลยเลย โอ้ไฟก็ไม่มีครับ โอ้ ได้เสียนุ้ยโบกรถให้ ไฟก็ไม่มีด้วย
ถอยได้เพราะ
ไม่ได้หรอก
ใส่ถอย แกยิ่งแต่ไม่ค่อยรู้นิสัยรถด้วย
นู่นนู่น
เดี๋ยวแกไปซัดเอากำแพงบ้าน
โอ้
เด็กไม่อยู่
เบรกไม่อยู่โอ้คุณปู่
เบรกบ่อยครับ
อืม ไม่ติดบ่
ด้วยต้องย้ำหลายๆรอบ
โอ้สงสัยได้เอาชิฟฟี่ขึ้นครับ
สายถ้าสายดีๆมันก็อยู่นะ
ถ้าสายไม่รวมว่าน่าจะเหยียบดีอยู่นะ
นี่ถอดทั้งคืนเลยบ่
ต่อแป๊บเดียวเลย
อ๋อ
ถอด
โอ้ถอดง่ายนี่ ต้องถอยไปอีกเนาะเนี่ย ถอยไปอีก
เปิดได้เด้อเปิดได้อยู่
เปิดได้อยู่บ่
ครับเห็นเขาเปิดน่าจะเปิดได้นะพี่
เฮ้ยไม่ติดอันนี้นี่
ไม่รู้ว่าเห็นเขาเปิดวันนั้นอ่ะ ตอนแรกผมว่าจะแอบไปทางนู้นเลย
นี่ติด
ไม่ใช่วันนั้นเราเข้าชิดทางนู้นอีกเหรอ
อ้าวก็ถอย ถอยมาอีกหน่อยว่านี่ให้มาถึงช่องนี้
ไม่ถึงเราไม่ถึง
ไม่ถึงหรอ
แต่วันนั้นเนี่ยเขาเปิดได้อยู่นะพี่
ไอ้ยะ น่ะ
เดี๋ยวลองดูเบาๆด้วยเดี๋ยวจะ
โอ้พอดีเลยเว้ย
นี่ไงนี่แบบบ้านี่นะ
<laughs> พอดีเป๊ะเลยเว้ย
ไม่ได้ไปลอง
แจ๋ว
พอดีกับของยันเลย
อืมพอดีกับคอยเลยเฮ้ย นะครับเดี๋ยว
ก็ถอดโซ่ออกแล้วก็ถอดน็อตสี่ตัว
แค่นั้นนะ
ครับแล้วก็ยกออกเลย
ยังอันนี้ยังไม่แน่แล้วมัน
แล้วลุก
รู้ติดกรอง
ไอ้เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน
ไอ้สายพานวันนี้หย่อนอีกลื่น
ที่ดังอีดอีดนั่นนะ
นั่นแหละ เยอะไม่ไปเลย
อ๋อนี่เส้นนี้ใช่ไหม ต้องใส่ลูกเตะช่วยนะ
ตรงนี้ต้องใส่สี่สี่
อืมโอ้ที่ลูกเตะที่ทำเล่นด้วยเนาะ
อืมทำแล้วมันกดไปมันตกล่อง
อ้าว
แต่ต้องตึง
เอาทุกคน
เดี๋ยว
รถไฟมาแล้ว
<laughs> คืนนี้จะถอดถอดเนี่ยครับมูลี่ อ่า เหลาปั๊มครับ
ยกยกยกทีละข้างก่อนยกให้มันขึ้นทีละข้างก่อน ไอ้ล่างตัวขึ้นเอาเหรอ โอ้นักเรียนต้องให้บอก
พยายามจะถอดมูลี่เพลาปั๊ม เอาไปเปลี่ยนใหม่
มันวิ่งช้า
นี่ช้ามากเนาะ
ช้ามากเลย
โอ้โห
ช้ามันเป็ดเลย
เจ๊เขียวบอกว่าช้ากว่าเต่าอีก <laughs>
โอ้ยนี่รถอะไร
ต้อง ต้องไล่รอบใหม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบนี้ไม่ได้แน่นอนไม่ได้ไม่ทันงานแน่นอน
อ่ะเอาไปเติมน้ำ
เอาลงเอาลงบ่
เอาไปเติมน้ำไหมครับ
มันลำบากกระโดดลุกขึ้นรถเลย
อืมจะปืน
โอ้ย เอาอันนั้นเท่าไหร่ ไอ้ อันนู้นอันนู้นอันนู้นอันนี้อันนี้เก้าอันนู้นแปด
เจ็ดครึ่ง
ไอ้ตัวนู้นอ่ะ
อืม
เนี่ยสายพานตัวนี้อะไรหย่อนเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ไหนเป็นตัวขับ
เนาะก็ตัวเจ็ดครึ่งอะไรครับเนาะเห็นว่ามาจากเครื่อง
อ๋อ อืม
เดี๋ยวก็จะถอดไปเปลี่ยนพรุ่งนี้ครับถอดไว้คืนนี้พรุ่งนี้ก็ พอจะวิ่งเอาไปอัดอยู่เมือง
ไม่ได้เอาไม่ไม่ได้เอาสลับกันเนาะ
โอ้สลับแล้วพวกปากล่ะ
ถ้าสลับ
พวกปากพวกมึงไปใจเปรียบบอก
ไปอีก
<laughs> งั้นก็ถอดแต่ตัวนี้
ปากไม่ต้องพูดถึงเลยหมุนปอดเลย
เนาะ อืม
อันนี้ช้าไป
โอ้อันนี้มาขับตัวนี้
ลั่นมามันสุดแล้วมัน
อืมแล้วตอนนี้ก็ไปขับตัวปั๊มต่างหาก
อ่ะ
โอ้ร้อน
เอาแล้ว
เวลาฟังฟังมันปั่น
ของมาของมันมาอย่างนี้เลย
และอันนี้เป็นตัวอะไรวันนี้ตัวปันหน้า
ไปนี่เราวิ่งเลยมัน
ตัวปั่นปั๊ม
ปันตู้
ปั่นตู้
ไอ้สองตัวนี้เป็น
จ้ะ
ก็
ตัวปั๊ม
ประมาณนี้ครับพี่น้องพรุ่งนี้ก็จะเอาไปอัดถอดคืนถอดคืนนี้ไว้ก่อนครับ
ถ้าหมาไป
ไอ้ยันเก้าเรามีไม่ใช่เหรอ
เอาไปอัดพรุ่งนี้
เก้านะ
เออ
เก้าไหนไม่มีไม่มี
ถ้าฟางมัน
ก็
อะไรเลย
อ้าว
มันยังพอ
ขอบคุณท่าน
หาย
วิ่ง
ผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ
ไปแล้วเหรอ ไอ้ที่ร่องน่ะ
มันใส่ไม่ได้
เอารูมันเล็ก
ใส่ไม่ได้
เอาคลิปนี้ส่งพี่น้องเข้านอนเลยแล้วกันครับผมวันนี้
นี่ก็อันนี้ลูกแปดก็ใส่ลูกหกครึ่งไงนี่
เจอกันรีบ
ลูกหก
เจอกันพรุ่งนี้ครับผม
ซื้อลูกหกมา
เออ
ก็ดีแล้วก็วิ่งเร็วอยู่นี่
สวัสดีครับ
นั่นแหละ